ในเรื่องของสภาพยืดหยุ่นเนี่ยมันอยู่ในตรงนี้เนาะ ตรงนี้ แล้วเราต้องรู้อะไรเกี่ยวกับสภาพยืดหยุ่น ก็คือ ถ้าเกิดว่ามันมันไม่ยืดหยุ่น นะมันไม่ยืดหยุ่นเขาเรียกว่ามันเป็นสภาพพลาสติก นะเรียกว่าเป็นสภาพพลาสติก ยกตัวอย่างเช่นดินน้ำมัน ดินน้ำมันเนี่ยเวลา เรามาบีบ มันก็จะเปลี่ยนรูป ตามแรงที่เราบีบไปใช่ไหม มันไม่กลับคืน แต่ถ้าเกิดเป็นวัตถุที่มีสภาพยืดหยุ่น วัตถุที่มีสภาพยืดหยุ่น ก็อย่างเช่นพวกพวกฟองน้ำ ฟองน้ำล้างจานของเรา เวลาเราบีบเข้าไปแล้วเราปล่อยมันกลับคืนสภาพได้การกลับคืนสภาพได้เขาเรียกว่า มันมีสภาพยืดหยุ่น คราวนี้ในในเรื่องของตัว สภาพยืดหยุ่นเนี่ย เราจะพูดเกี่ยวกับกราฟ อ่าเกี่ยวกับกราฟ มันก็จะมีกราฟมาให้ นะฟังในภาพรวมก่อนนะ มีกราฟมาให้ แล้วพอเราดูกราฟอ่ะเราต้องรู้อะไร พอเราพอเราดูกราฟแล้วอ่ะเราต้องรู้อะไร นี่ดูมาที่กราฟแล้วนะดูที่กราฟ อันนี้จะสรุปให้ฟังก่อน ถ้าเราดูกราฟแล้วเราต้องรู้ขีดจำกัดแปรผันตรง เราต้องรู้ขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นเราต้องรู้จุดแตกหัก อันนี้คือในเชิงของกราฟ นะคราวนี้ในเชิงของการคำนวณเนี่ยมันก็จะพูดเกี่ยวกับเกี่ยวกับแรง เกี่ยวกับแรงว่าแรงมีผลต่ออะไรบ้าง แรงมันก็ จะมีผลต่อความเค้น ความ นะแล้วไอ้สองตัวเนี่ยมันจะพาไปหาโมดูลัสของยัง นี่นี่นี่คือสองประเด็น ที่เราต้องต้องรู้ในเรื่องนี้เมื่อเราเรียนจบแล้ว ดังนั้นตรงนี้คือผังมโนทัศน์ที่ ที่เราสามารถเขียนเอาไว้ดูได้ ว่า ถ้าเราเรียนในเรื่องของสภาพยืดหยุ่นเนี่ยเราต้องรู้อะไร ถ้าใครไม่ทันตรงไหนก็กดไมค์ กดเปิดไมค์พูดได้นะ ครูครูก็จะพูดไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นการสรุปแนวคิดสภาพยืดหยุ่นนะ สภาพยืดหยุ่น คืออะไร สภาพยืดหยุ่นก็คือเมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุแล้วอะ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุ หรือในตรงนี้เขาจะเขียนเอาไว้ว่าตรงนี้ ครูตัดตรงนี้นะ สำหรับของแข็ง ที่ถูกแรงกระทำ แล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปจากเดิม และเมื่อหยุดแรงกระทำ คือใส่แรงเข้าไปก่อน ฟองน้ำเนี่ย เราใส่แรงเข้าไปก็คือบีบ รูปร่างมันก็เปลี่ยน แต่เมื่อหยุดแรงกระทำคือเราปล่อย ไม่ออกแรงแล้ว วัตถุจะกลับคืนสู่สภาพเดิม เราเรียกว่าสภาพยืดหยุ่น elasticity อันนี้คือสภาพยืดหยุ่น อีกตัวหนึ่ง ก็คือ สภาพพลาสติก สภาพพลาสติกก็คือ ถ้าเราหยุดแรงกระทำ วัตถุมันจะคงรูปร่างที่เปลี่ยนไป ก็คือ ดินน้ำมันเป็นก้อนสี่เหลี่ยม เราออกแรงบีบ แล้วเราปล่อย หยุดแรงกระทำ ปล่อยมือ มันก็บิดเบี้ยวอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ เขาเรียกว่าเป็นสภาพพลาสติก เห็นนะคราวนี้ เรื่องของ สูตรนะสูตรที่เกี่ยวข้อง มันจะมีสูตรเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร มันจะมีสูตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเค้น ตามยาว ความเค้นตามยาวก็คือว่าเหมือนเรามี อาจจะมีเหล็กเนี่ย มีเหล็กอยู่ อย่างเงี้ย มีเหล็กอยู่อย่างนี้ เราออกแรงกระทำ ออกแรงกระทำ ออกแรงกระทำเวลาเราออกแรงกระทำเนี่ย เราออกแรงกระทำต่อพื้นที่หน้าตัด ก็คือตรงนี้ พื้นที่หน้าตัดก็คือตัว A เมื่อเราออกแรงกระทำ ต่อพื้นที่หน้าตัดของวัตถุที่เป็นของแข็ง มันจะทำให้เกิดความเค้น อ่ะเหมือนเหมือนเราบีบเราเค้นอ่ะ อ่ะกดลงไปบีบลงไปเค้นลงไป เราเราเรียกอย่างเงี้ยว่าความเค้น อ่ะความเค้นสัญลักษณ์เขาแทนด้วยตัวซิกมา ตัวนี้อ่านว่าซิกมา ซิกมา ความเค้นหรือซิกมาเท่ากับ F ต่อ A มันมาจากแรงกระทำต่อพื้นที่หนึ่งหน่วย พื้นที่หน้าตัดนะหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้นแรงมีหน่วยเป็นอะไร แรงมีหน่วยเป็น นิวตัน พื้นที่มีหน่วยเป็นตารางเมตร นั่นหมายความว่าหน่วยของ ไอตัวความเค้นเนี่ยคือ นิวตันต่อตารางเมตร อันนี้คือความเค้น คราวนี้ความเครียด ความเครียดเนี่ย ครูมักจะยกตัวอย่างอย่างนี้ว่า ถ้ามีใครมาดึงแขนเราสองข้างอ่ะ ดึงคนหนึ่งดึงไปทางซ้ายคนหนึ่งดึงไปทางขวา ดึงแรงๆ เราก็เจ็บเจ็บแล้วมันก็เกิดความเครียด นะ ความเครียดก็คือการยืดอ่ะ การยืดเรามีเรามีลวดอยู่ นะเรามีลวดอยู่เส้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะ แล้วเราไปจับมันดึงออก การที่เราจะดึงมันออกเนี่ยเราก็ต้องออกแรง ออกแรงดึงออก การออกแรงดึงออกเนี่ย มันจะทำให้ไอ้ตัวลวดตัวเนี้ย เนี่ยมันเกิดการยืดออก นี่นะ ยืดออก เดิมเนี่ยความยาวอ่ะมันคือ แอล ศูนย์ พอมันเปลี่ยนไปเนี่ย นะมันเปลี่ยนไปเนี่ยตรงเนี้ยช่วงที่มันยาวออกจากเดิมเนี่ย ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยเราเรียกว่า เดลต้า L คือช่วงที่มันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นความเครียดหาได้จากอะไร หาได้จาก ไอ้สิ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย ความยาวที่เปลี่ยนไป ความยาวที่เปลี่ยนนะส่วนด้วยความยาวเดิม ตัวนี้อ่านว่า epsilon อ่านว่า epsilon F หรือ F ก็ได้ epsilon นั้นเราก็จะได้สูตรความเค้นความเครียด นะก็คือ ความเค้นก็คือซิกมาเท่ากับ F ต่อ A ความเครียดก็คือ epsilon เท่ากับเดลต้า L ส่วน แอล ศูนย์ ทีนี้ ยังเนี่ย นายยังเนี่ย ก็เลยเอาสองเรื่องเนี้ย มาบวกกันเข้า นะมาบวกกันเข้า บวกกันเข้าแล้วก็กลายเป็นกฎของเขา เขาเรียกว่ากฎของยัง เกิดจากความเค้น นะเกิดจากความเค้น ส่วนด้วยความเครียด เค้นส่วนด้วยเครียด นั้นเวลาที่เรามาเขียน ทำเป็นสูตรเนี่ย เราก็จะได้ว่ายังเนี่ย เท่ากับเค้นเค้นคืออะไรเค้นก็คือ F ต่อ A เครียดคืออะไรเครียดก็คือ delta L ส่วนด้วย L ศูนย์ อันนี้มันหารใหญ่เนาะมันหารใหญ่เราเปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะ กับเศษเป็นส่วนมันจะ L ศูนย์ขึ้นข้างบน delta L ลงข้างล่าง อันนี้ก็เป็น S ต่อ A เพราะงั้นเราก็สามารถเขียนในรูปภาพรวม แบบ ที่ทำการย้ายเรียบร้อยแล้ว F คูณกับ L ศูนย์ ส่วนด้วย A คูณกับ delta L อันนี้ก็คือสูตร อ่ะตัวนี้ ถ้า ถ้าแคปหน้าจอได้แคปไว้แคปไว้ก่อนเลย เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแล้วก็เขาก็แก้ไขให้ว่า ความเข้าใจที่ถูกควรเป็นยังไง ดูทีละตัวนะ ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่ผิดนะวัตถุที่ถูกแรงกระทำจนเสียรูปไปแล้ว เมื่อทิ้งไว้นานๆเนี่ยจะกลับสู่สภาพเดิมได้อันนี้มันมันเป็นไปไม่ได้ บางอย่าง อาจจะได้แต่ว่ามันก็ไม่ไม่คืนสู่สภาพเดิมหรอกอาจจะคล้ายเดิม อ่าอาจจะคล้ายเดิม เพราะฉะนั้นการคล้ายเดิมเนี่ยเขาจะเรียกว่ามันมันเป็นการ มันเป็นการเสียรูป อ่าเป็นการเสียรูป ก็คือมันไม่เหมือนเดิมก็คือเสียรูป ไปแล้ว นะในตรงนี้เขาใช้คำว่าเสียรูปอย่างถาวร คืออาจจะกลับมาคล้ายเดิมได้ คล้ายนะไม่ใช่เหมือนคล้ายเฉยๆ เหมือนเหมือนลวดอ่ะเหมือนเหมือนลวด หรือเหมือนสปริงอ่ะสปริงยืดออกยืดออกแล้วเวลาปล่อยแล้วมันกลับกลับขึ้นมาเราดึงออกไปแล้วปล่อยปล่อยแล้วมันไม่กลับมาสั้นเท่าเดิม อย่างนี้เขาเรียกว่ามันเสียรูปไปแล้ว เสียรูป สภาพพลาสติก ก็อย่างที่บอกก็คือ มันไม่ใช่ว่า เราเรียกว่าสภาพพลาสติกแล้วเราจะเข้าใจว่ามันมันเป็นพลาสติกอย่างเดียว อย่างที่ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างดินน้ำมัน ดินน้ำมันก็อยู่ในสภาพพลาสติกมันเป็นคำเรียก นะไม่ใช่ว่าสภาพพลาสติกต้องเป็นพลาสติกเท่านั้น นะอันนี้ก็ต้องเข้าใจให้ถูกต้อง นะ สภาพยืดหยุ่น เป็นสมบัติของวัสดุบางชนิด เช่นพวกสปริงยางยืดยางรถยนต์เท่านั้น อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด คือสภาพยืดหยุ่นเนี่ยมันเป็นสมบัติของวัสดุ ได้ หลายอย่าง ไม่ได้จำกัดเฉพาะพวกยาง นะพวกยางอย่างเมื่อกี้ครูก็ยกตัวอย่างแล้วว่าฟองน้ำ ก็เป็นสภาพยืดหยุ่นได้ บางบางทีเราจะเข้าใจเฉพาะว่ามันเป็นยางแค่นั้น เวลาเขาออกข้อสอบอ่ะเขาชอบ เขาชอบถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูก ข้อใดต่อไปนี้จัด จัดอยู่ในวัตถุที่อยู่ในสภาพยืดหยุ่นได้อะไรเงี้ย ก็มักจะ มีตัวตัวตัวมาหลอกกอไก่ นะขวดน้ำพลาสติก นะฟองน้ำ หรือยางรัดของอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวใดตัวหนึ่งที่ ที่มันจะผิดอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็จะให้มารวมๆอย่างนี้ สรุปแล้วเนาะ เมื่อกี้พูดไป ก็คือ พูดถึงความหมาย ความหมายที่พูดไปเมื่อกี้มีสองความหมาย ก็คือความหมายที่เป็น เป็นสภาพยืดหยุ่นเนาะ สภาพยืดหยุ่น แล้วก็สภาพพลาสติก มีสองความหมาย สองตัวนี้ต่างกันยังไงบีม
มันต่างตรงที่ว่าสภาพยืดหยุ่นมันสามารถกลับมาเป็นรูปร่างเดิมได้แต่สภาพสภาพพลาสติกมันแบบถ้าเปลี่ยนรูปร่างแล้วมันไม่สามารถกลับมาเป็นสภาพเดิมได้
อืม โอเคต้องดีมากแสดงว่าเข้าใจ อ่ะคราวนี้ พูดถึงสูตร อ่ะพูดถึงสูตร สูตรมันจะมีอยู่ด้วยกันสามตัว สามสูตร สูตรแรกก็คือความเค้น สูตรที่สองก็คือความเครียด สูตรที่สามก็คือโมดูลัส หรืออาจจะพูดว่ายังโมดูลัสก็ได้ไม่ไม่ผิดนะ พูดกลับกลับกันได้ความเค้นเกิดจากอะไรแนท ไอแนทอยู่ป่ะเนี่ยใครอยู่บ้างเอา
แม็กก็อยู่หยกก็อยู่ฟินก็อยู่
ไอยกก็ได้อะ
เดี๋ยวนะครูหนึ่งอะไรนะเค้นเหรอ
เออ เค้นเกิดจากอะไร
เค้นเค้นคือเราออกแรงตรงไอ้หน้าพื้นที่หน้าตัดอะ
เออออกแรง
แล้ว
ตรงพื้นที่หน้าตัด
ใช่เราออกแรง ใช่
เออมันจะทำให้เกิด
มันจะทำให้เกิดความเค้น
ความเค้น เออโอเค
ความเครียดก็คือมันคือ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 ที่เราออกแรงเยอะจนมันแบบ เขาเรียกไงอะ
ออกแรงออกแรงแล้วไง
ที่มันที่ครูบอกว่าถ้าเราออกแรงเยอะออกแรงเยอะแล้วมันจะเกิดความเครียดอะ
ออกแรงเยอะแล้วมันจะเกิดความเครียด ออกแรงต่ออะไรแกพูดให้เคลียร์นะวัตถุที่เรากำลังพูดเนี่ยเป็นวัตถุที่เป็นอะไรของแข็งของเหลวหรือแก๊ส
ของแข็ง แข็ง
เออ ทั้งหมดที่เราพูดกันอยู่เนี่ยคือวัตถุที่เป็นของแข็ง
อืม
ดินน้ำมันเป็นของแข็งไหม
เป็น
เออ จะตอบว่ามันไม่เป็น คุณสมบัติของของแข็งคืออะไร
อยู่ที่ติดกันโมเลกุล อนุภาคเขาเรียกอะไรที่มันแข็งแข็งนะครู
จะเล่นถึงโมเลกุลเลย โอเคมาโมเลกุลก็โมเลกุลวะ โมเลกุลอะไร
อนุภาค
อนุภาคมันเรียงชิดติดกัน
ใช่
แล้วอะไรอีก ที่มันบ่งบอกว่าเป็นของแข็งนอกจากมันเรียงชิดติดกัน
มีอะไรอีกอะครูหนูก็จำไม่ได้แล้วอะ
รูปร่างคงที่
รูปร่างรูปทรงมันเป็นไงรูปร่างรูปทรง
คงคงที่
รูปร่างรูปทรงมันจะคงที่
มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างรูปทรงตามที่เราบีบ
ใช่
คือ เวลาเอาใส่ขวดมันเป็นรูปขวดไหม
ไม่เป็น ไม่เปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะ
เออ เออมันไม่เปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะถูก โอเค งั้นนิยามของของแข็งเนี่ยมัน
เกี่ยวไหม
มันนิยามได้หลายแบบนิยามในเชิงของโมเลกุลอย่างที่แนทบอกก็ได้ นะว่าเออโมเลกุลมันเรียงชิดติดกัน นะหรืออาจจะพูดถึงการรูปร่างสภาพของมันก็ได้ ให้ให้เรารู้ว่าของแข็งเนี่ย เราจะอธิบายในเชิงไหนก็ได้ แต่มันต้องแตกต่างจากตัวอื่นนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวอื่นเราจะไปเรียนของเหลวแก๊ส ตัวต่อจากของแข็งเนี่ยมันจะเป็นของเหลวแล้วก็แก๊ส อ้าวกลับมาที่ความเครียดก่อน ความเครียดเนี่ย มันจะเกิดจากอะไร วัตถุที่เป็นของแข็งเนี่ยมันถึงจะเกิดความเครียดได้
หนูไม่รู้ครู
อ้าวใครช่วยแนะหน่อยอ่ะเหลือใครอยู่บ้างเนี่ย
ครูได้ยินหนูไหม
เออได้ยินได้ยิน อ่าบอกความเครียดมาความเครียดมันเกิดจากอะไร
ความเครียดมันเกิดจากและมีแรงภายนอกมากระทำวัตถุแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครูแล้ว
อะไรเปลี่ยน
รูปร่างอะไรเปลี่ยนรูปร่างลักษณะไงครูรูปร่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขนาดรูปร่างเปลี่ยนแปลงไง
ไม่ใช่ขนาดรูปร่างเปลี่ยนแปลง
อ้าวแล้วมันคืออะไรอ่ะ
ครูยกตัวอย่างอะไร
ความยาวเหรอครู ดินน้ำมัน
อ๋อความยาวใช่มีความยาว
ครูยกตัวอย่างลวด จำมันจำได้ไหมเนี่ยอย่างลวดเดิมเนี่ยลวดมันยาวอยู่เท่านี้
อ่ะฮะ กำลังกลับมาแล้วครู
เออมันยาว อยู่ แอล ศูนย์
อ่ะฮะใช่มีอัพศูนย์
แล้วไปออกแรง ออกแรงดึงออก ดึงออกแล้วมันก็ยาวขึ้น
ไป
ยาว การยาวขึ้นเนี่ย รูปร่างก็คือมันยังเป็นทรงกระบอกอยู่เหมือนเดิมนะ
เดลต้าแอล ใช่
เออพื้นที่หน้าตัดก็ยังเท่าเดิมนะ
อ่ะฮะ
เออแต่ว่าความยาวมันเปลี่ยนไปเฉยๆ ความยาวมันเปลี่ยนไป
อือฮึ
เราให้ความยาวที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราเรียกว่าเดลต้า L จากเดิม แอล ศูนย์ เปลี่ยนไปเท่าไหร่เปลี่ยนไปเดลต้า L เปลี่ยนไปเพราะอะไรเปลี่ยนไปเพราะเพราะอะไร
เพราะมีแรงมาทำไง
โดนแรงกระทำ
เออเพราะมีแรงมากระทำมัน คือทั้งความเค้นความเครียดเนี่ยมันต้องมีแรงมากระทำแต่ความเค้นเนี่ยเรามองในมุมว่าแรงกระทำต่อพื้นที่หน้าตัด เห็นไหมเนี่ยเรามีเราอาจจะมี
ใช่
ทรงกระบอกอยู่เงี้ย แล้วเราออกแรงกระทำ ต่อพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ นะพื้นที่หน้าตัด A เนี่ย อันเนี้ยคือความเค้น ออกแรงกดบีบมันเข้าไปเนี่ย นะเค้นมันเข้าไปเนี่ย เราเรียกว่าความเค้น แต่ว่าความเครียดมันเกิดจากแรงกระทำเหมือนกันแต่เราไม่ได้มองดู ที่ตัวแรง เรามองดูที่ตัววัตถุ ว่า มันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไง โอเคไหม
โอเคค่ะ
เราดูที่การเปลี่ยนแปลงของวัตถุว่ามันเปลี่ยนยังไง การเปลี่ยนของมันเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของมันต่อความยาวเดิมเราเรียกว่าความเครียด การเปลี่ยนแปลง ความ ยาว ส่วนด้วยความยาวเดิมของมันเนี่ยเราเรียกว่าความเครียดเราเรียกว่าเอปซิลอน นะเอปซิลอนสัญลักษณ์ใช้ตัวเอปซิลอน
ครูแล้ว ครูแล้วถ้าหนูตอบว่าเป็นอัตราส่วนระหว่างขนาดรูปร่างที่เปลี่ยนไปกับขนาดรูปร่างเดิมได้ไหม
ได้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 ความหมายเดียวกัน ได้เหมือนกัน
นั่นแหละเมื่อกี้หนูจะพูดแบบนี้แหละแต่หนูตีความหมายผิด
โอเค แสดงว่าเข้าใจถูกแต่สื่อสารออกมาไม่ถูกแค่นั้นเอง
ใช่
อ่ะ
<chuckles>